แนะนำการใช้งานตู้เซฟ kingdom นะครับรุ่น sa-2013 นะครับตู้เซฟขนาดกลางที่มีน้ำหนัก 190 กิโลนะครับเป็นตู้เซฟที่มีความแข็งแรงนะครับสามารถดูแลทรัพย์สินของท่านนะครับแล้วก็ป้องกันการโจรกรรมโดยมีสลักที่แน่นหนารอบตู้ถึง 6 จุดนะครับแล้วก็ยังป้องกันไฟได้ถึง 2 ชั่วโมงที่อุณหภูมิ 1,010 องศานะครับผ่านกระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัยภายใต้แบรนด์ kingdom นะครับ ตัวตู้เซฟมีระบบล็อกแบบรหัสหมุนที่สามารถตั้งรหัสได้ 1 ล้านเลขหมายและยังมีระบบล็อกอัตโนมัติเมื่อมีการทำลายตัวหมุนอีกด้วยนะครับส่วนกุญแจตู้เซฟเป็นระบบ Dimple Key ที่ป้องกันการปลอมแปลงกุญแจและ ป้องกันโจรกรรมได้อย่างดีนะครับตัวตู้เซฟ รุ่นนี้เหมาะสำหรับใช้ใน บ้านที่พักอาศัยนะครับหรือบริษัทห้างร้านหน่วยงานราชการที่ต้องการเก็บของมีค่า ได้อย่างปลอดภัยนะครับ ขนาดภายนอกตู้เซฟนะครับความกว้างอยู่ที่ 62 เซนติเมตรนะครับความลึกอยู่ที่ 53 เซนติเมตรความสูงนะครับอยู่ที่1เมตร5เซนติเมตรนะครับ ขนาดภายในนะครับความกว้างอยู่ที่ 47.4 เซนติเมตรความลึกอยู่ที่ 40 เซนติเมตรความสูงนะครับอยู่ที่ 79.4 เซนติเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 190 กิโล อุปกรณ์ที่มีมาให้ในตู้เซฟนะครับก็จะมีคู่มือนะครับใบรับประกันนะครับกุญแจ 2 ชุดกุญแจลิ้นชัก 1 ชุดนะครับแล้วก็เข็มเปลี่ยนรหัสนะครับ การกันไฟนะครับ ตัวนี้การกันไฟสามารถกันไฟได้นานถึง 2 ชั่วโมงนะครับที่อุณหภูมิ 1,010 องศานะครับและก็มีการผ่านมาตรฐานมอก.นะครับ ครับขั้นตอนการหมุนรหัส ตู้เซฟ kingdom นะครับรุ่น SA 2012 นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเขาจะมีคู่มือมาให้นะครับคู่มือการใช้งานนะครับของตู้เซฟนะครับแล้วภายในคู่มือก็จะมีบอกเลขรหัสนะครับตัวนี้นะครับ A นะครับเบอร์ 43 นะครับ B 55 C 76 นะครับแล้วก็หมุนตาม ขั้นตอนที่เขาบอกเลยนะครับเราก็เอาตัวเลขไปแทนนี้ A ก็คือหมุนไปทางซ้าย 4 รอบพอครบ 4 รอบก็กลับมาทางขวา B นะครับ จากนั้นก็ C ก็เลข นะครับหมุนไปทางซ้าย 2 รอบนะครับแล้วก็กลับมาขวาจนสุดนะครับก็จะมีวิธีหมุนบอกนะครับอ่ะผมจะมา เริ่มเลยนะครับวิธีหมุนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราตั้งขีดตรงกลางที่0ก่อนครับ ครับจากนั้นครับเลขแรกนะครับเลข43นะครับเราหมุนไปทางซ้ายนะครับไปที่43ครับผ่าน43นับเป็น1รอบ1นะครับหมุนให้ครบ4รอบครับ2 3ครับรอบที่4หยุดพอดีที่43ครับนะครับ จากนั้นกลับมาทางขวานะครับที่เลข B นะครับเบอร์55นะครับมาทางขวานะครับขีดตรงกลางนะครับผ่าน55นับเป็น1รอบ1นะครับหมุนให้ครบ3รอบ2รอบที่3ก็หยุดพอดีที่55ครับ นะครับจากนั้นก็กลับมาซ้ายนะครับที่เลข C ครับ76ครับ นี่นะครับซ้ายนะครับ76 1รอบแล้วครับหมุนให้ครบ2รอบครับ เท่านั้นแหละครับจากนั้นก็กลับมาขวาจนสุดถ้าถูกต้องนะครับจะติดล็อกอยู่ที่ประมาณเลข99นะครับคือหมุนไปไหนไม่ได้นะครับจากนั้นเราก็ มือจับก็โยกสามารถโยกเปิดได้เลย นะครับนี่ก็คือวิธีการใช้งานของ ตู้เซฟนะครับ ครับมาที่ขั้นตอนการใช้งานของกุญแจนะครับตัวนี้นะครับ อย่างตัวกุญแจนะครับ ก็จะมีเลขบอกนะครับอย่างตัวนี้นะครับช่องบนจะเป็น0086นะครับแล้วก็หยิบกุญแจนะครับที่มีเบอร์0086นะครับอันนี้ครับ แต่ละดอกนะครับเบอร์จะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ครับคือ0086โอเคอันนี้ก็เข้ากับช่องบน นะครับช่องล่างนะครับ ช่องล่างอยู่ที่0040นะครับอันนี้ช่อง4040นะครับวิธีล็อกนะครับ อันนี้เปิดได้อยู่นะครับเราต้องการล็อกเราหมุนไปทางซ้ายครับ แค่นี้ตู้ก็ล็อกแล้วครับนะครับถ้าล็อก2จุดก็หมุนข้างล่างด้านซ้ายอีกตอนนี้ฮะเวลาเราจะเปิดเราก็ต้องมาเปิดด้านขวานะครับหมุนมาทางขวานะครับก็หมุนข้างล่างด้วยเพราะเราล็อก2จุดล็อกจุดไหนก็ต้องมาเปิดจุดนั้นนะครับอันนี้เราล็อกข้างล่างอย่างเดียวนะครับเวลาเปิดก็ต้องมาเปิดข้างล่าง นะครับเราสามารถเลือกล็อกได้แต่ถ้าจะดีก็ควรล็อกทุกจุดเลยนะครับ เวลาเปิดก็ต้องมาคลายทุกจุดนะครับก็หมุนขวาเปิดนะครับ แล้วก็หมุนซ้ายล็อกนะครับ